สวัสดีค่ะ ช่อง JTP SerieS นะคะ จะมาเล่าภาพยนตร์เรื่อง Death becomes her ที่แปลว่าความตายเหมาะสมกับเธอให้ฟังกันนะคะ มันมีชื่อไทยว่าอมตะเจ้าค่ะ ขอค้ำฟ้าด้วยคน เข้าฉายในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง กำกับโดยโรเบิร์ต เซเมคิส ลูกครึ่งลิทัวเนียนอเมริกัน ทำรายได้ไป หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐจากต้นทุนเพียง ห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ แม้หนังเรื่องนี้จะได้รับคำวิจารณ์ที่หลากหลาย แต่มันก็ได้รับรางวัลออสการ์สาขา Visual Effects ในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม และกลายเป็นหนังคัลต์หรือหนังที่มีผู้คลั่งไคล้เฉพาะกลุ่ม ในเวลาต่อมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่ม แอล จี บี ที มันได้คะแนนในฝั่งนักวิจารณ์จากเว็บ Rotten Tomatoes ไป ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไปชมกันเลยค่ะ เรื่องเริ่มต้นขึ้นในโรงละครบรอดเวย์ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ที่นักแสดงหญิงชื่อเมดาลินกำลังเต้นรำอยู่ โดยมีเพื่อนสาวชื่อเฮเลนพาคู่หมั้นชื่อเออร์เนสต์ที่เป็นศัลยแพทย์พลาสติกมานั่งชมด้วย ซึ่งเออร์เนสต์แสดงความหลงใหลในตัวแมดาลินออกมาโดยไม่เกรงใจเฮเลนเลย หลังจากการแสดงจบเฮเลนจึงพาเออร์เนสต์เข้าไปทำความรู้จักกับเพื่อน แมดาลินเลยถามถึงวันแต่งงาน แต่ทั้งคู่กลับตอบไม่ตรงกัน ทำให้หลังจากนั้นเออร์เนสต์เปลี่ยนใจไปแต่งกับแมดาลินแทน สร้างความชอกช้ำใจให้เฮเลนเป็นอย่างมาก เจ็ดปีต่อมา เฮเลนปล่อยให้ตัวเองอ้วนและไม่ยอมทำงาน จนเจ้าของบ้านเรียกตำรวจมาไล่ แล้วส่งเธอให้ไปโรงพยาบาลจิตเวชเพื่อเยียวยา ส่วนจิตแพทย์บ่นว่า หกเดือนมาแล้วเธอยังเหมือนเดิม จึงแนะนำให้เธอลบแมดาลินออกไป ทำให้เฮเลนนึกอะไรขึ้นมาได้ อีกเจ็ดปีต่อมาที่ย่านคนรวย เมืองเบเวอรี่ฮิลส์ สองสามีภรรยาอาศัยอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้แมดาลินแก่จนแสดงไม่ได้อีกแล้ว สักพักแม่บ้านนำจดหมายเชิญจากเฮเลนไปงานเปิดตัวหนังสือเล่มใหม่ของเธอ ส่วนเออร์เนสต์กลายเป็นคนติดเหล้าและกลายเป็นหมอศัลยกรรมศพ เมื่อออกมาจากห้องพวกเขาก็ทำเมินใส่กัน จากนั้นเออร์เนสต์ไปทำงานในคลินิก ส่วนเมดาลินเข้าร้านเสริมสวย แต่หมอเสริมความงามเตือนเมดาลินว่าเพิ่งทำศัลยกรรมไปเมื่อสามสัปดาห์ก่อน ต้องรออีกหกเดือนถึงจะไม่เป็นอันตราย แต่เธอบอกว่างานคืนนี้สำคัญมาก จะให้จ่ายเงินเท่าไหร่ก็ได้ ผู้จัดการของร้านจึงขอคุยกับเธอเป็นการส่วนตัว แล้วยื่นนามบัตรของ ไลเอลฟอนโรแมนให้กับเธอ พร้อมกำชับไม่ให้เธอบอกใคร แต่แมดาลินกลับฉีกมันทิ้ง ต่อมาเออร์เนสต์กับแมดาลินก็เดินทางไปงานเปิดตัวหนังสือของเฮเลนด้วยกัน พอแมดาลินเห็นว่าเฮเลนไม่แก่ลงเลย เธอจึงชวนเออร์เนสต์กลับบ้าน แต่เขาไม่ฟัง จนเฮเลนเห็นพวกเขาเลยลองทักทายเพื่อนเก่า พวกเธอคุยและเหน็บแนมกันไปมา สักพักเมดาลินแกล้งกล่าวโทษเรื่องที่เธอแย่งเออร์เนสต์ไป แต่เฮเลนบอกว่าเพื่อนไม่ผิด เขาต่างหากที่เดินไปหาเธอ และจูบแก้มเพื่อน จนมีรอยลิปสติกติดหน้า ต่อมาแฟนหนังสือคนหนึ่งในงานถามว่าเฮเลนอายุเท่าไหร่ เมดาลินตอบว่า ห้าสิบ ปี สักพักก็เห็นเฮเลนลากเออร์เนสต์ไปที่อื่น เธอจึงแอบตามเพื่อไปดูจนได้ยินเออร์เนสต์พูดว่าตอนนี้เขาตกต่ำลงแล้ว แต่เฮเลนบอกว่าเมดาลินต่างหากที่ทำให้เขาหมดอนาคต เมดาลินจึงทำหน้าไม่พอใจ จากนั้นเมดาลินไปหาดาโกต้าชู้รักของเธอ พอได้ยินเสียงหญิงสาวดังออกมาจากห้องเขา เธอก็โมโหพร้อมต่อว่าเขาและเดินจากไป เขาเลยสวนว่าเขาก็อายที่ต้องเดินกับเธอ ไปหาคนวัยเดียวกันเถอะป้า สักพักฝนก็ตกลงมาซ้ำเติมเธอ สุดท้ายเธอจึงไปหาไลเอลตามที่อยู่ในนามบัตร เมื่อเธอเปิดประตูบ้านชายหนุ่มคนหนึ่งก็พาเธอเข้ามาข้างใน และนำไปพบกับไลเอล ซึ่งเธอบอกว่า เธอเข้าใจความรู้สึกของเมดาลินดี อีกด้านเฮเลนแอบไปถามเออร์เนสต์และฉวยโอกาสยั่วยวนเขา ในขณะที่ไลเอลเอาขวดยาวิเศษออกมาตั้งตรงหน้าเมดาลิน และให้เมดาลินทายอายุของเธอ เมดาลินเดาว่า ยี่สิบสาม ส่วนไลเอลเฉลยว่า เจ็ดสิบเอ็ด พอเมดาลินได้ยินเลยทำตาโตแล้วถามราคา ไลเอลจึงเขียนตัวเลขให้ดู ทำให้เมดาลินหัวเราะและขอตัวกลับ ไลเอลเลยขอมือเธอแล้วกรีดให้เลือดไหล จากนั้นก็หยดยาวิเศษลงไป ทำให้แผลของเมดาลินหายทันที พร้อมกับผิวหนังที่คืนความอ่อนเยาว์เมื่อเทียบกับอีกข้าง เธอจึงถามว่าจ่ายด้วยเช็คได้ไหม ไลเอลเลยกำชับไม่ให้เธอบอกใคร และหากมีใครสงสัย เธอต้องหายตัวไปสักระยะหรือแกล้งทำเป็นตาย เมื่อจ่ายเงินแล้วเมดาลินก็ดื่มมันทันที ไลเอลจึงเตือนเธอว่าเมดาลินต้องอยู่กับร่างนี้ต่อไปอีกนาน ดังนั้นจงรักษามันไว้ให้ดี แล้วติดเข็มกลัดอันหนึ่งให้เธอ เมดาลินเลยเดินออกไปส่องกระจกและเห็นร่างกายของเธอกลับมาเป็นสาวอีกครั้ง อีกด้าน เฮเลนยั่วเออร์เนสต์ได้สำเร็จและเล่าว่าเมดาลินแอบนอกใจเขา ซึ่งเขารู้นานแล้ว แต่ไม่กล้าทำอะไร ทว่าหลังจากนี้เขาจะหย่ากับเมดาลิน ทำให้เฮเลนแนะเพิ่มว่า หากเขาทำเรื่องในรัฐแคลิฟอร์เนีย เขาจะเสียเปรียบเมดาลิน เธอเลยเสนอแผนให้ใส่ยานอนหลับในไวน์ของเมดาลิน แล้วโทรแจ้งตำรวจว่าเธอเมาจนขับรถตกเขา จากนั้นก็ผลักรถของเธอลงไปซะ ตอนแรกเขาไม่เล่นด้วย แต่พอเธอถามว่าไม่อยากอยู่ด้วยกันหรอ เขาเลยตอบตกลง เมื่อเมดาลินกลับมา เออร์เนสต์จึงเข้าไปบอกว่าเขาจะไม่ยอมเธออีกแล้ว แต่เมดาลินทำเป็นเมิน เออร์เนสต์เลยด่าว่าเธอไร้ค่า เธอจึงหันกลับมาดูถูกเขาว่าเขาหมดความเป็นชายแล้ว นอนกับลูกค้าของเขายังดีกว่า เขาเลยบีบคอเธออย่างลืมตัว จนเธอเกือบตกบันได เธอจึงขอให้เขาช่วย ตอนแรกเขายื่นมือให้เธอจับ แต่เธอบอกว่าเร็วเข้าไอ้ขี้ขลาด ทำให้เขาเปลี่ยนใจ ส่วนเธอตกบันไดลงมาจนคอหักและร่างกายบิดเบี้ยวอย่างน่าสยดสยอง เขาจึงรีบโทรไปบอกเฮเลนทันที แต่เธอกลับพูดว่าอธิบายแผนไปตั้งสามรอบ ทำไมไม่เชื่อฟัง และยังโทรหาเธอก่อนตำรวจอีก เขาเลยขอโทษเธอ ส่วนเธอบอกว่าจะมาหาเขาเพื่อวางแผนกันใหม่ ทันใดนั้นแมเดลีนก็เดินออกมาเพื่อเอาเรื่องกับเขาในสภาพตัวหันไปทางตรงข้ามกับคอ ทำให้เขากรีดร้องเสียงหลง แมเดลีนจึงมองร่างกายตัวเองและได้เห็นสภาพอันน่าขนลุก เธอเลยนั่งบนเก้าอี้และบิดคอตัวเองกลับมา จากนั้นขอให้เขาพาเธอไปส่งโรงพยาบาล เมื่อมาถึงหมอเลยลองดัดมือเธอไปจนสุดแล้วถามเธอว่าเจ็บไหม เธอตอบว่าไม่ ทำให้หมอแปลกใจ เลยขอดูคอของเธอ แล้วกรีดร้องอย่างลืมตัวเมื่อได้เห็นมัน พอตั้งสติได้ก็ใช้หูฟังตรวจชีพจรของเธอ แต่ไม่ได้ยินเสียงเต้นของหัวใจ เขาเลยดูประหลอดวัดไข้ ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำมาก เขาจึงไปขอเหล้าจากเออร์เนสต์มาดื่มยอมใจ แล้วสรุปอาการให้เขาฟังว่าข้อมือเธอหักสามท่อน กระดูกคอแทงออกมานอกเนื้อ เออร์เนสต์เลยถามว่ามันหมายความว่าไง หมอจนปัญญาที่จะตอบ จึงบอกว่าเขาจะไปตามหมออีกคนมาแทน เออร์เนสต์จึงตรวจเธอดูบ้าง และบอกว่าเธอแหกกฎธรรมชาติของชีวิต จากนั้นก็ออกไปตามหมอ ทำให้พบว่าหมอคนนั้นช็อกตายไปแล้ว เมื่อกลับมาหมออีกคนบอกว่าเธอส่งเมดาลินไปที่ห้องดับจิตแล้ว เขาจึงไปหาเธอที่นั่นเพื่อปลอบใจเธอ และพูดว่านี่คือสัญญาณที่บอกว่าเขากับเธอเกิดมาคู่กัน เพราะเขาเป็นหมอศัลยกรรมศพ เขาจึงพาเธอกลับมาบ้าน ในขณะที่เฮเลนแอบตามเข้ามา พอซ่อมร่างกายของเมดาลินไปได้สักพัก เขาก็ไปเอาอุปกรณ์มาเพิ่มจนได้พบเจอกับเฮเลน เขาเลยชวนเธอออกมาคุยข้างนอก ระหว่างนั้นเองเมดาลินออกมาได้ยินแผนการทั้งหมด เธอจึงแสดงตัวให้ทั้งคู่เห็น แล้วขอตัวไปหยิบของข้างใน พอเมดาลินออกมาก็พูดว่าเฮเลนหาเรื่องเองนะ แล้วยิงปืนลูกซองใส่เธอ ทำให้เออร์เนสต์กรีดร้องสุดเสียง ส่วนเฮเลนกระเด็นจนตกสระน้ำ เมดาลินจึงบังคับให้เออร์เนสต์ช่วยกำจัดศพ ไม่งั้นก็ติดคุก แต่ระหว่างที่พวกเขาหารือกัน เฮเลนก็ลุกขึ้นมาจากสระด้วยสภาพที่ท้องกลวงโบ๋ จนทำให้ทั้งคู่ตื่นตกใจ สักพักเมดาลินนึกอะไรขึ้นมาได้ จึงเข้าไปจับเข็มกลัดของเฮเลน และพูดว่าเธอกินยาวิเศษมา เฮเลนจึงเล่าว่าเธอดื่มมันมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดห้า และจ่ายไปหมดตัว เมดาลินจึงแซะว่างั้นตำราความงามของเธอก็โกหกสิ และเย้ยหยันท้องของเธอว่าอย่าใส่ทูพีซไปว่ายน้ำละ ทำให้เฮเลนใช้พลั่วฟาดจนคอของเมดาลินหักอีกครั้ง เมื่อเมดาลินจัดหัวเข้าที่ เฮเลนก็โยนพลั่วอีกอันให้เธอเพื่อใช้สู้กันต่อ โดยไม่มีใครฟังเออร์เนสต์เตือนเลย เขาจึงขอตัวกลับห้อง สู้กันได้สักพัก เฮเลนก็ตัดพ้อถึงเรื่องผู้ชายทุกคนที่โดนเมดาลินแย่งไป แต่เมดาลินเถียงว่าเฮเลนเป็นคนเริ่มก่อน ด้วยการนินทาเมดาลินว่าไร้ค่าให้เพื่อนของเมดาลินฟัง และไม่เคยชวนเธอไปที่งานเลี้ยงเลย ทั้งคู่จึงยอมรับผิดและคืนดีกัน จากนั้นพากันมาขอโทษเออร์เนสต์ แต่เขาบอกว่าเขาจะไม่อยู่แล้ว พวกเธอจึงขอให้เขาซ่อมร่างกายให้ก่อน เขาเลยพูดว่าถ้าทำให้แล้วอย่ามายุ่งกับเขาอีกเด็ดขาด เมื่อเห็นผลงานของเขา พวกเธอก็เกิดนึกเสียดายฝีมือ เฮเลนจึงเสนอให้พาเขาไปดื่มยาวิเศษ เมดาลินเห็นดีด้วย เลยเอาเหล้าไปมอมเขา แต่เขาบอกว่าเขาจะเลิกดื่มมัน ทำให้พวกเธอเอาแจกันไปฟาดหัวเขาจนสลบ แล้วพาเขามาที่บ้านของไลเอล พอเขาฟื้นขึ้นมา ไลเอลจึงเข้ามาคุยด้วย และเอายาวิเศษให้เขาดื่ม เพราะสนใจฝีมือของเขา จากนั้นก็ใช้มีดแทงนิ้วของเขาจนเลือดไหล แล้วหยดยาใส่มือของเขา ทำให้แผลหายไปพร้อมกับผิวที่กลับมาเต่งตึง เธอเลยชวนให้เขาดื่มเพื่อชีวิตนิรันดร์ ซึ่งเขาเกือบจะดื่มมันลงไปแล้ว แล้วพูดว่าถ้าเขาเบื่อชีวิตและต้องค่อยๆเห็นคนที่รักตายไปทีละคน มันจะเหมือนกับฝันร้ายเลยนะ ไลเอลจึงสั่งให้ลูกน้องจับเขา แต่เขาเขวี้ยงมีดไปตัดสายไฟพร้อมเผ่นหนีจนหลุดเข้ามาในงานเลี้ยงของบ้าน และเห็นผู้จัดการร้านเสริมสวยกล่าวเปิดงาน เมื่อสองสาวเห็นว่าเออร์เนสยังไม่ได้ดื่มยา พวกเธอจึงรีบไปหาเขา ส่วนเขาเดินไปเจอหมาวิ่งไล่จนต้องหนีขึ้นดาดฟ้า แต่มันไม่มีทางลงอื่น เขาเลยปีนหลังคาไป พอเมดาลินเห็นจึงตะโกนเรียกเขาทำให้เขาเสียสมาธิจนลื่นตกลงมา แต่โชคดีที่เชือกรัดเสื้อเขาเกี่ยวกับเสาเหล็กเอาไว้ได้ เมดาลินเลยบอกให้เขารีบดื่มยา เขาจะได้ไม่ตาย แต่เขากลับพูดว่าเชิญอยู่กันเองเถอะ และทิ้งยาไปพร้อมกับเชือกที่ขาดทำให้เขาตกลงไป ซึ่งเขารอดตายเพราะตกลงไปในสระน้ำ เขาจึงขโมยรถหนี ไลเอลเลยสั่งให้สองสาวไปตามตัวเขากลับมา แต่พอกลับถึงบ้านพวกเธอก็ไม่เจอเขาแล้ว ทำให้พวกเธอกังวลว่าใครจะซ่อมร่างกายให้พวกเธอ และคงต้องดูแลกันเองไปชั่วกาลปวสาน สามสิบเจ็ด ปีต่อมา บาทหลวงเล่าชีวิตของเออร์เนสต์ในงานศพของเขาว่า เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ตอนอายุ ห้าสิบ หลังจากที่ได้แต่งงานกับผู้หญิงชื่อแคร์ จนมีลูกชายสองคนและลูกสาวสี่คน และทำประโยชน์ให้สังคมมากมาย ขณะนั้นเองแมเดลินกับเฮเลนก็เข้ามาร่วมงานด้วย พอเฮเลนเช็ดน้ำตา สีจึงลอกออกมา เธอเลยขอให้แมเดลินหยิบกระป๋องสีให้เธอ แต่พอหาไม่เจอ พวกเธอจึงกลับไปหามันในรถ ส่วนบาทหลวงเผยเคล็ดลับความอมตะของเออร์เนสต์ว่า มันคือความดีที่เขาทำไว้ ซึ่งจะอยู่กับลูกหลานไปชั่วกาลนาน ทำให้เมเดลินประชดใส่ เมื่อพวกเธอออกมาก็เริ่มโทษกันถึงสีกระป๋องที่หายไป ระหว่างนั้นเองเฮเลนก็พลาดเหยียบกระป๋องสีจนเกือบจะตกบันได แต่พอเห็นเมเดลินไม่ยอมช่วย เธอจึงดึงแขนของเมเดลินจนตกลงมาด้วยกัน ทำให้ร่างกายของพวกเธอแตกเป็นเสี่ยงๆ แต่มันกลับเคลื่อนไหวได้ เฮเลนเลยถามทิ้งท้ายว่า ทีนี้จะขึ้นรถกันยังไง สำหรับเรื่อง Death becomes her นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับฟังกันนะคะ ก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ